เขาเริ่ม
เขาเริ่มก่อนแล้วยิงมาก่อนนะผมว่าสันติดีกว่า
แต่เขาให้สงครามเรามาผม
อยากให้เรียกมาคุยกันจบเลย ถ้าตำรวจยังใช่อย่างเงี้ยผมว่าพวกเด็กช่างแบบพวกผมอ่ะเขาก็คงจะใช้ปืนกันบ้างแล้วแหละ
พอสันติแล้วมันก็แบบไม่ยุติกับประชาชนอยู่ดีเขาควรรับฟังประชาชนมากกว่านี้อ่ะ
ไม่ใช่เอาพวกตำรวจมาไล่ยิงประชาชนอย่างนี้
มากับเพื่อนเนี่ยสองคน
มาเป็นกลุ่มมากับเพื่อนค่ะ
มาจากหัวลำโพงครับ มาด้วยตัวเองเนี่ยเหรอครับ
หนูอยากให้ออกมากเลย
นายกต้องลาออกอย่างเดียวครับพี่
นายกไม่ยอมออก
พวกผมนี่ได้สบาย
มาจากไหนครับเนี่ย
มาจากพัฒนาการครับ
โอ้มากันกี่คนหรือมากับเพื่อนน้องมากี่คนครับ
มากับเพื่อนเนี่ยสองคนแล้วก็รุ่นพี่อยู่ข้างในอีก
ของน้องมากันในนามกลุ่มอะไรมีชื่อกลุ่มว่า
ยังไม่มีครับ
ของน้องมาจากไหนครับ
มาจากลาดย่า
มีกลุ่มไหมครับ
มาเป็นกลุ่ม
มากับเพื่อนด้วยค่ะ
มากับเพื่อนด้วย
กลุ่มในนามอะไรครับมีปะ
ไม่มีค่ะ
มาก็ช่วยๆกันนะครับผม
มากับเพื่อนกี่คนนะครับ
หลายคนอยู่ครับผม
อายุเท่าไหร่
16ค่ะ มา5-6 คน
อ๋อมามีกลุ่มไหมครับ หรือว่าไม่ได้มีกลุ่มอะไรมากันเองครับผม
นัดกันเองค่ะ
ที่น้องออกมาเคลื่อนไหวนี่เพราะอะไรครับ
อยากให้มันเจริญกว่านี้ค่ะอยากให้มันแย่ก็แย่เรียนออนไลน์ก็ไม่รู้เรื่อง9ค่ะ มากับเพื่อนค่ะ
มาในนามกลุ่มอะไรครับ อายุเท่าไหร่นะครับออกมาในนามอะไรครับผม
มา
กี่คนครับเยอะป่ะอ๋อครับผมอายุเท่าไหร่ครับ
20ครับปีนี้20
น้องมาจากไหนครับ
มาจากหัวลำโพงครับ มาด้วยตัวเองเนี่ยเหรอครับ
จุดหมายที่เรามาเคลื่อนไหว
ก็อยากให้เกิดการเปลี่ยนแปลงหน่อยครับผมแย่ครับผมแย่แบบไปไหนมาไหนก็ลำบาก
อุดมการณ์หรือจุดหมายที่เราออกมาเคลื่อนไหวในวันนี้ช่วงนี้เพราะอะไรครับ
อยากได้วัคซีนและให้ประยุทธ์ออกอยากได้วัคซีนเพื่อแก้วิกฤตโควิดได้ไม่มากก็น้อยครับ
แล้วทำไมถึงอยากให้ประยุทธ์ออกเพราะอะไร
เขาใช้เงินฟุ่มเฟือยอะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงไม่มากก็น้อยอะครับ
อุดมการณ์ที่น้องออกมาเคลื่อนไหวในวันนี้เพราะอะไรอะครับผม
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเขามากันผมก็เลยมากัน
อยากให้มันออกไป
ใช่พี่
อยู่มา7 ปีไม่ เลยคนก็เกลียดทั้งประเทศแล้วอ่ะคนแบบออกได้แล้วอ่ะ
ตกงานทั้งแบบหนูได้ออกจากงานแบบจากที่อยู่ห้องเองก็คือแบบต้องออกห้องแล้วต้องกลับมาอยู่กับแม่คือแบบไม่มีงานทำเลยค่ะแบบแย่มาก
ก็อยากออกมาต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยครับ ตอนนี้ประชาธิปไตยเราแย่มากนายกแทบจะทำอะไรไม่ได้เลยพี่ เหมือนไอฉีดวัคซีนอย่างเงี้ยพี่ การดูแลการดำรงตำแหน่งต่างๆ ก็ใจหนึ่งก็กลัวนะพี่ แต่อีกใจมันก็ไม่กลัวครับ เพราะว่าเราออกมาทำเพื่อประชาธิปไตยไงพี่ เราออกมาเรียกร้องเนี่ยครับ
ออกมาเคลื่อนไหวเพราะจุดประสงค์อะไรครับ
มาไล่ประยุทธ์
โอ้การที่เรามาที่สามเหลี่ยมดินแดงแห่งนี้แล้วมีการปะทะกันอย่างเงี้ยเราไม่กลัวเหรอ
ไม่ครับใจมันสู้อยู่แล้วพี่
ก็มีวิธีหลบหลีกยังไง
หาแนวโล่ป้องกัน
ไม่กลัวพี่
เพราะว่า
เข้าโรงพยาบาลหลายรอบแล้วพี่ผ่านมาเยอะแล้วผมไม่ค่อยกลัวพวกเนี้ย
มันก็ต้องกลัวแต่มันก็ต้องไล่มันไปพี่
มันยัง ใช่ไล่ขนาดนี้มันยังไม่ออกเลยอยากให้มีชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ
แล้วเราเป็นคนประชาชนคนหนึ่งก็ต้อง เป็นกำลังใจให้กันนะพี่
ไม่กลัว
เพราะว่าอะไรครับ
เพื่อชาติทำได้
มาอย่างนี้ไม่กลัวเหรอครับ
ไม่ครับ
เพราะว่าอะไรเอ่ย
ผมไม่รู้เหมือนกันผมไม่กลัว เพราะผมไม่กลัวไง
แล้วเรามีวิธีหลบยังไง
ก็วิ่งเข้าตามซอย
สันติ
สันติดีกว่าพี่
แบบมันไม่ต้องใช้กำลังไง
ใช่
คือแบบถ้าผู้ใหญ่กับผู้ใหญ่คือไอ้นี่กันได้แต่คือแบบ พอสันติแล้วมันก็แบบไม่ยุติกับประชาชนอยู่ดี
เพราะตำรวจแม่งมันมีพวกปืนอะไรอย่างนี้มันมีอาวุธเพราะเราประชาชนไม่มีอะไรเลย
เขาควรรับฟังประชาชนมากกว่านี้อ่ะ
ไม่ใช่เอาพวกตำรวจมาไล่ยิงประชาชนอย่างนี้พี่
ประชาชนมามือเปล่านะพี่ไม่มีอะไร
ไม่มีอะไรเลย
ว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตอนแรกเรามาแบบสันติแล้วเขาตอบโต้มารุนแรงอยากให้เขาออกมาคุยกับเราอ่ะพี่ไม่ใช่ใช้แต่กำลัง
ผมว่าสันติดีกว่า
เพราะว่า
เขาให้สงครามมาพี่
เพราะอะไรนะครับ
แต่เขาให้สงครามเรามาพี่
ไม่ผมคุยกันอ่ะถ้าตำรวจยังใช่อย่างเงี้ยผมว่าพวกเด็กช่างแบบพวกผมอ่ะเขาคงจะใช้ปืนกันบ้างแล้วแหละ แต่ผมยังห้ามกันไว้อยู่อยากให้เรียกมาคุยกันจบเลย
เขาเริ่ม
ก่อนแล้วยิงมาก่อนนะ
เพราะว่าสันติไม่อยากให้แบบมีการแบบนี้อะค่ะ
ถ้าเขาปะทะก็เราก็ปะทะ
มันก็ดีทั้งคู่นะพี่แต่ว่าอย่างนี้มันก็เกินไปหน่อยที่ว่ามีข่าวเด็กยิงตายอะไรเงี้ยพี่เราก็ไม่ยอมอยู่เฉยๆไม่ได้ครับ
อยากให้นายกลาออกแล้วให้คนที่บริหารเป็นเข้ามาแทน
เอาตรงๆนะคะหนูอยากให้ออกมากเลยเขาบีบคั้นให้เราต้องออกมาเป็นแบบนี้ออกมาทำแบบมาต่อสู้อะไรแบบนี้ค่ะที่พี่บอก
ต้องเอาปัญหาคือต้องลาออกอย่างเดียวครับนายกต้องลาออกอย่างเดียวครับพี่
ให้ตัวไปพวกผมนี่ได้สบาย
นายกไม่ยอมออกนายกก็ต้องควรออกอะค่ะอย่าอยู่เลยเพื่อประเทศชาติดีกว่านี้